สวัสดีครับอยู่กับช่องชีวิตของฉันเดินทางและรถไฟ วันนี้เราจะมาถ่ายขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ เก้าศูนย์เก้า และ เก้าหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพหัวลำโพงไปทางน้ำตกไทรโยคน้อยและ สวนสวนปฏิพัฒน์ครับผม วันนี้ได้คันนำ ที เอช เอ็น หนึ่งหนึ่งสี่ครับผม
โปรดทราบสถานที่ตัวโดยสารกับขบวนรถธรรมดาที่สองแปดสามกรุงเทพปลายทาง ด้วยกำหนดเวลาหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที
เนี่ยครับออกไปแล้ว
โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่แปด ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดสาม
อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่องผมด้วยครับ สวัสดีครับ
กรุงเทพ